สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำครีมกันแดดของ Cherlyn เขาเนี่ยป้องกันแสงแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก เนื้อของเขานะคะคือเกลี่ยง่ายมาก แล้วบางเบามากทุกคน คือเขาเนี่ยซึมซับผิวได้ไวมาก คือมันไม่เหนียวเนอะหนะ เขานะคะปกปิดได้อย่างเรียบเนียนอย่างเห็นได้ชัด ปรับสีผิวเพิ่มเป็นหนึ่งระดับ ทำให้ผิวเนี่ยสว่างใสขึ้นด้วยนะ และตัวนี้นะคะเขายังช่วยลดเลือนจุดด่างดำอีกด้วยนะคะ นี่นะคะคือความแตกต่างระหว่างหน้าทั้งสองฝั่งนะคะ คือมันแตกต่างมาก เรามาคะมาเริ่มทาอีกฝั่งกันเลย พอทาเสร็จออกมานะคะ คือผิวที่ได้เนี่ยฉ่ำวาวมากๆทุกคน ราคาของเขาเนี่ยสบายกระเป๋าอีกด้วย เพียงราคาหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองหลอด สามร้อยแปดสิบ ส่งฟรีอีกด้วยนะ